ยกเว้นนะคะ เลมอนกับเสือทรายนะคะเสือทรายตัวไหนตัวสีดำนะคะว่ายน้ำช้าๆโอ้ ช่วงนี้อันตรายค่ะ เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักเลยนะคะใช้เวลาสั้นๆนี่แหละค่ะเร่งนะคะเร่งระยะเวลาทำอย่างไรจะเฉลี่ยอาหารทั้งสองถังนะคะให้กับฝูงนักล่าได้กินอาหารในปริมาณที่เท่าๆกัน เธอไม่ป้อนฉันยืนขวางเลยนี่พี่เซานะคะ แต่ถ้าเป็นเลมอนนี่กัดนะคะเด็กๆขาที่เลมอนเนี่ยมีฟันสั้นๆก็จริงแต่ว่ากัดแล้วขาดเลยฟันของเขาแข็งแรงมีความคงทนและกรณีที่ฟันซี่ไหนที่ไม่พร้อมใช้งานนี่ฉลามเขาสามารถสลัดฟันของตัวเองทิ้งได้เลยนะคะ มันโยกมันบินมันคลอนสลัดทิ้งเลยนะคะชุดใหม่ก็จะงอกขึ้นมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเรื่อยๆในวงจรชีวิตของเขานะคะเลมอนและเสือทรายใช้ฟันไปทั้งหมด 30,000 กว่าซี่นะคะ
30,000ซี่
30,000 กว่าซี่แค่นั้นเองนะคะเพราะอะไรนะคะฉลามเนี่ยนะคะอาหารของเขากินได้หลากหลายบางครั้งนะคะไปงับกระดองเต่าเล็กๆนะเต่าทะเลในวัยอ่อนนะกระเบนหรือแม้แต่ฉลามด้วยกันเอง ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากมายเลยค่ะทุกท่านค่ะพี่เสา เลมอนตัวสีดำนะคะตัวสีดำใบหน้าโหดๆนิดนึงนะคะเสือทราย Sand Tiger Shark นะคะ ตัวสีดำ Sand Tiger Shark ฉลามเสือทรายนะคะ อาหารจะอยู่ทั้งสองทางฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะคะอาหารนี้ปริมาณที่จำกัด
มันกินปลา
เวลาที่มีอาหารอยู่ในถังเราจะไม่แยกจากกันค่ะนะคะจะอยู่จุดเดียวแล้วก็รอให้ฉลามว่ายเข้ามาใกล้ๆเพื่อกินเหยื่อกินอาหารนั่นเองแต่เจ้าหน้าที่ด้านในนะคะทุกท่านขาเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะนะคะมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญมีเทคนิคต่างๆในการเลี้ยงฉลามเป็นอย่างดีและที่สำคัญนะคะนักล่าทุกตัวเขาจำพี่เลี้ยงได้นะคะถ้ากรณีที่มีเจ้าหน้าที่ท่านอื่นลงไปอ๋ออาจจะว่ายโฉบหนีนะแต่สักพักนะคะไม่แน่ใจว่าจะกัดทำร้ายหรือเปล่า นี่เป็นตัวผู้นะคะตัวผู้ดูที่ใต้ท้องนะคะตัวผู้จะมีแท่งๆ2อันนะมีปืนพร้อมยิงอยู่2กระบอกเราเรียกว่า clasper อวัยวะช่วยในการสืบพันธุ์นะคะถ้าตัวผู้จะมี2แท่งถ้าเพศเมียครีบใต้ท้องจะเป็นราบเรียบไปเลยนะคะ
อันนี้ตัวเมียป่ะ
หนุ่มๆไม่ต้องอิจฉานะจ๊ะ มี2แท่งก็จริงใช้ทีละ1ข้างเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่ถนัดเลยนะคะตัวเมียครีบจะแบนราบเรียบๆหน่อยนะคะฉลามนี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มของปลากระดูกอ่อนนะคะครีบทุกครีบนะคะเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดเลย
อันนี้ตัวเมียตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย
ในส่วนที่เรียกว่าหูฉลามครีบคู่หน้านะคะทุกท่านค่ะหูฉลามครีบคู่หน้าที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละค่ะเราเรียกว่าหูฉลาม
อันนี้ตัวเมียตัวผู้
บางท่านสงสัยนะ เอ๊ะ ตัวเล็กทำไมมันไม่กินล่ะนะคะ ฉลามจะล่าเองตอนกลางคืนนะคะ ถ้า ตัวเล็กปิดแสงด้วยนะจ๊ะ ปิดแสงนะฮะ อันตรายนะลูก กี้สาวจอมกี้ออนตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะ ชื่อว่าคุณนายเซาลี่ วันนี้เธอโชว์ตัวให้เด็กๆด้วยนะคะ ปกตินอนอย่างเดียวเลยนะคะ กี้เซาแล้วก็เสือดาว มีฟันชนิดฟันบดเป็นปากดูดนะคะ เธอสามารถนอนนิ่งๆได้ แต่ถ้าเป็นเลมอนเสือทราย ต้องว่ายผ่านน้ำเพื่อเอาออกซิเจนผ่านทางช่องปากนะคะ ค่ะ ปลาเล็กนี่จะเป็นฝูงของปลาโมงนะคะ เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีในยามกลางวันค่ะ นะกินไหมอ๋อเชียวเชียว เจ้าหน้าที่เรานะคะ ความสูงเกือบเกือบ2 เมตรนะคะ ย่อให้เล็กลงแค่นี้เองนะคะ ลองเทียบดูระหว่างฉลามเนาะว่าจะใหญ่แค่ไหน เจ้าหน้าที่นะคะ เกือบเกือบ2 เมตรนะคะ170 180 เซนนะคะ ย่อส่วนให้เล็กลง เนื่องจากว่าอุโมงค์นี้นะคะ ความหนาประมาณ 15 เซนติเมตร ย่อส่วนให้เล็กลงนะคะ อุโมงค์นี้นะคะ กว้างที่สุดในโซนของเอเชียนะคะ กว้างกว่าประเทศญี่ปุ่น คือความกว้าง 6 เมตรนะคะ ยาว 16 เมตร แล้วก็ลึก 6 เมตรนะคะสำหรับอุโมงค์นี้ Shark Tunnel Zone มีลูกได้ด้วย นะคะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะ อาหารที่เตรียมนำมาป้อนหมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาพการปรบมือสักครั้งให้กับผู้กล้าแห่งบึงฉวาก ห้ามใช้แฟลชนะคะพี่ขา ห้ามใช้แฟลชนะ ตามเกณฑ์นะคะเพราะว่าบางตัวค่ะ บางตัวอาจจะอิ่มนะ